ปิดตลาดสดเทศบาลพรานกระต่ายยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 213 รายผู้สื่อข่าวมีการรายงานว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้ณขณะนี้ยอดตัวเลขของผู้ป่วยทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งที่ผ่านมายอดของผู้ติดเชื้อยังไม่เคยมีการปรากฏเพิ่มขึ้นของจำนวนมากขนาดนี้ขณะที่ทางด้านของนายโชคชัยรักเกื้อในอำเภอเมืองกำแพงเพชรได้มีการออกประกาศคำสั่งอำเภอเมืองกำแพงเพชรขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนให้ดำเนินการตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยในคำสั่งประกาศได้มีการออกมาตรการให้เฝ้าระวังตนเองอยู่บ้านเป็นระยะเวลา 10 วันงดการจัดกิจกรรมประเพณีนิยมผู้สื่อข่าวมีการรายงานเพิ่มเติมว่าณขณะนี้ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลพานกระต่ายทางด้านของนายอานนท์อภิชาตรากูลนายกเทศมนตรีอำเภอพานกระต่ายได้มีการนำกองทัพสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมเจ้าหน้าที่และพนักงานจัดกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแบบละอองฝอยภายในบริเวณพื้นที่ตลาดสดเทศบาลตำบลพานกระต่ายเพื่อเป็นการกำจัดฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียและเชื้อไวรัสซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อและโรคติดต่ออื่นๆที่มีน้ำและอาหารเป็นสื่อนำโรคทั้งนี้ยังเป็นการทำงานแบบเชิงรุกในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมตรวจซ่อมแซมจุดล้างมือในตลาดสดจุดล้างมือแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้สามารถทำความสะอาดมือได้บ่อยครั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดประกอบกับการให้ความรู้คำแนะนำวิธีการปฏิบัติตนเกี่ยวกับการป้องกันให้สามารถดูแลตนเองและคนใกล้ชิดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยพร้อมกันนี้ทางด้านของเทศบาลตำบลพรานกระต่ายได้มีการออกหนังสือขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการและประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยการหยุดจำหน่ายสินค้าตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565